สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการปฏิบัติตนนะคะ ให้เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีนะคะ ในวันเข้าพรรษาและก็ในวันอาสาฬหบูชานะคะ ในวันเข้าพรรษานะคะ จะตรงกับแรม1ค่ำเดือน8ของทุกปีนะคะ วันเข้าพรรษานะคะ จะเป็นวันที่พระสงฆ์นะคะ อธิษฐานว่าจะพักประจำอยู่ที่วัดใดวัดหนึ่งนะคะ โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่น เป็นเวลา3เดือนในช่วงฤดูฝนนะคะ ในวันเข้าพรรษาจะมีการทำบุญตักบาตรนะคะ สิ่งที่ควรปฏิบัติในวันเข้าพรรษานะคะ การทำบุญตักบาตรสามารถทำได้ทั้งที่บ้านและก็ที่วัดนะคะ การทำบุญไม่จำเป็นต้องทำที่วัดเพียงอย่างเดียวนะคะ การทำบุญนะคะ การนั่งสมาธิ การทำความดี การรักษาศีลห้านะคะ เราสามารถทำได้ทั้งที่บ้านและก็ที่วัดเช่นกันนะคะ การทำบุญในวันเข้าพรรษานะคะ จะเป็นการทำบุญตักบาตรนะคะ สามารถทำได้ทั้งที่บ้านที่วัด และก็ที่สำนักงานหรือสถานที่ต่างๆนะคะ ที่มีกิจกรรมหรือโครงการต่างๆ ที่จัดขึ้นนะคะ การใส่บาตรในตอนเช้าค่ะ การฟังธรรมในวันเข้าพรรษานะคะ การฟังธรรมนี้สามารถทำได้ทั้งที่บ้านและก็ที่วัดนะคะ ฟังธรรมที่บ้านก็คือเปิดคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็เราก็สามารถฟังธรรมะได้เลยค่ะ เป็นการทำจิตใจของเราให้สงบด้วยนะคะ การถวายเทียนพรรษานะคะ ก็ถวายเทียนพรรษาที่วัดนะคะ ส่วนการเวียนเทียนนะคะ เราสามารถทำได้ ทั้งที่วัดและก็ที่บ้านเลยนะคะ ทำที่บ้านยังไงกันเหรอคะ ก็คือในสื่อออนไลน์ทุกวันนี้นะคะ จะมีการจัดกิจกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเวียนเทียนนะคะ เราก็สามารถทำออนไลน์ได้ค่ะ ก็คือกดเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่จัดขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นการ save ตัวเองนะคะ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานะคะทำให้ทุกคนอยู่ที่บ้านแล้วก็สามารถเวียนเทียนที่ได้นะคะ อยากให้ทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ หากว่าต้องออกไปข้างนอกค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมทำจิตใจให้สงบกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ